ลอยเมียมา
เขาก็ยังสองคน
<laughs>
แม่นค่ะบ่ บ่แม่น
เพิ่นย่านหมู่ท่วงเพิ่นเออนี่สมัยละฮู้
เมียมา
เออ เออเจ้ายังฮู้เนาะ
กัน
ของงานเจ้าอย่าง
อืม
มาจังสิแม่น
แม่นบ่เฮ้ย
กินอันนี้รสไอ้เด้อเฮ้ยหวานอันเยอะในทางหลัง
ว้าพากันจีกทงโลดเนาะเฮ้ย
จีคงแล้วบ่ได้
มักลำไย
ไอ้อยากกินมักลำไย
เออ
อยากของเพลง โคตร
อ้าว
โอ้ย
บ่ได้พังเลยค่ะว่ามันเองบ่ได้ซีนนี่ไผเป็นกล้องไฟกับมันกระนั่นตีนี่
เฮ้ย
กล้องนี่มันบ่ซี
เบิดสีเป็นผัวไผ ญาติเมียไอ้นำมาที เอาห่วงแขวน้องไปอ้อยไฟ คันป่าเมียมา ย้อนน้องเป็นสาเหตุหัวใจ น้องคงบาแพงได้อาย ที่ต้องกลายเป็นตัวปัญหา มันบ่ดีดอกน้องบอกในความห่วงใย คงบ่มีภัยหักอายสเมียกับลูกอายแล้ว ผู้โตอยู่นะบ่ต้องทักมามันบ่แม่นแนว
ไผซะเอื้อย
ก็เปิดซีดแล้ว มายืนต่อแถวน้องก็บ่เอา คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบมีผัวปานใดดอกเด้อ หากลอยเมียมา
<laughs> อิ๊ว ม่วนเด้เทพไทยเอาหัวได้ห้องดังๆเทพไทย <laughs> เทพไทยหัวควันแม่
บ่ห้องบ่ได้เลย
เจ้าคือบ่ไปห้องซอยแม่นั่นลูก
จะไปช่วยคนนี้ลูก
ผู้ใดบ่
มันสิกลับไปทำอีกอีก
เออ
ต่อเอาได้บ่
<laughs>
ต่อเอาได้บ่ติ
เกือบจบแล้ว จับอันนี้
ยังก็ลองไปดู
ลองให้เราฟังเลย ท่อนเมื่อกี้นี่นะ
หันลืมอีกแล้วเพลงบ่ฟังมันเป็นตรงนี้เลยเรียกแต่งัว
จะต้องแย่งผัว
แย่งผัวผู้ใด
เอาแต่ทำอีกดู เอาว่าที่สี่นะ
สาวนางห้องก็ลืมคือกันได้พี่น้องของเพลงบ่ได้ห้องดู <laughs> ลงท่อนลงท่อน
เออโอ้ยแย่งถือว่าแย่ง
เออ
จะต้องแย่งผัว
ผัวผู้ใด
สิงกันอยู่
ได้ต่อบัดนี้ เออแล้วมันห้องได้ต่อบัดนี้
อีหยังก็เฮ้ย จะต้องแย่งผัวผู้ได้ไอ้เมียงบัดนี้นะ
แล้วเป็นยังบัดนี้
อีเมซอนนะพี่น้องอิสาเด้อิสาคุณแม่เด้เนาะ พูนทั้งพูนเฮ้ย ดาว <laughs>
เออกี่ขานบางคนจ้าเชียหนาบ่พ่อ
เออเดี๋ยวมือคีย์บอร์ดนะ ลำไยนะลำไยนะ
ไม้มือคีย์บอร์ดจะกินบักลำไย
จังหน่อยเล่นเบาหวานเนี่ย
ทั้งห้องลืมเนื้อ หลงวัก
นางห้องลงเนื้อนะดาว
ห้องหลงวัก
เจ้าหน่อยเจ้าดาวห้องได้นี่
ผู้ชม
เจ้าหน่อยเจ้าดาวไปห้องได้นี่ เจ้าดาวอีสาได้นี่คนอีสาคนบ่มีคู่นี่เด้อคุณแม่
เดี๋ยวมันชั่วเด้อ
ไม่มากดไม่แน่
เออ
อ้าว นึกเลยเบิ่งเพิ่งเธอมาไผพอข้าลำไย
เออ
อ้าวน้องนึกว่าละเมื่ออะไรโอ้ย
<laughs>
ให้มันเจอแต่คอยนี่แหละ
เอาใหม่เอาใหม่พี่น้องซุปเปอร์นี่ลองเพลงสู้ๆ ให้มันจบได้บัดนี้นะ
โอ้ยมันใหม่มันก็นี่แหละเดี๋ยวเก่าไปมันก็เก่าคือกัน เห็นปะตีนเลยพวกนี้ถ่ายนะ
เอาค่ะ เอา
ได้ใช้ตัวนี้ได้เฮ้ยของนางอันนี้แห้งแห้งงามกว่าของนางอันนี้
น้องสาวลาวใต้เคยไปเฮ็ดนางอยู่จังหวัดอุบ
ตัวนี้ ตัวนี้งามกว่า
ล พบหากับสายหนึ่งคน
เอา จะได้เพลงสาวเราไต่ลงอีกแล้วบัด
บ่าวไทยอุบ ลจนเขาซา
จะเทื่อในลงสาวเราไตนะ
โอ้ยบ่นับบ่ถ้วนสองนางไม้
กลับมายามบ้านผ่านด่านส่องเมวางเต้าไป
เองยังบ่ได้ลงจักเทื่อ
มา มีชายคนหนึ่งเข้ามาที่ขันอาสาดูแลหัวใจ เมื่อหากซึ้งใจมีญาติผู้ใหญ่อายมายืนยัน ว่าผู้ชายคนนั้นมีภรรยาทั้งน้อยและใหญ่ พอได้หูข่าวหัวใจปวดร้าวน้ำตาตกใน ผิดศีลห้ากามเมบ่ไหวจึงกลับลาวไต ปากเซบาน เกิด เบิ่งหน้างวกหลังน้ำตาพังไหลลงหำแก้มตำรวจตมจนแนมแถมยังยื่นผ้าเย็นให้ ปิดเครื่องทันที ช่วงนี้จะบ่หับสายภาย เมื่อกราบแม่พ่อ ขอขมาที่ลูกผิดไป แต่หายัง ງໃນໃຈ ຜູ້ບ່າວຄົນໄທ ຈັງຫວັດອຸບົນ ນ້ອງສາວລາວໃຕ້ ກັບຈາກເມືອງໄທ ຮອດເມືອງປາກເຊ ແຕ່ໃຈຍັງຫ່ວງຢູ່ເດ້ ຈັກປານໃດເດ້ ຊິລືມໄດ້ ຂໍເປັນພຽງນ້ອງ ສ້າງຄວາມປອງດອງ ສາວລາວບ່າວໄທ ພາລູກເມຍມາຢາມນ້ອງໄດ້ ນ້ອງສາວລາວໃຕ້ ຕ້ອນຮັບສະເໝີ.
ວ່າແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ພາເປັນ ເປັນ
ຈົບ ຊິໄດ້ເມືອແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້
ງວກຫຼັງ
ເດ້ ລາວກໍງວກເລີຍເດ້
ຄືຈັ່ງງວກໜ້າງວກຫຼັງແຫຼະ ຮະ ເປັນນຳຊຸມເຈົ້າກິນເບຍກ່ອນນີ້ແຫຼະ.
ວັນນີ້ຕອນຮ້ອງຢູ່ໜ້າໂຕ ວ່າງຫັ້ນກໍຕ້ອງໄດ້ເທື່ອເນາະ ຮ້ອງເພງບໍ່ໄດ້ແມ່ນຊິໄດ້ບາດດຽວ.
ເອສນະ
ແພງຫັ້ນລະເນາະ.
ລາຄາ ລະດັບນັ້ນແຮງຄັກແລ້ວ ມັນມີແນວພວງ ນີ້ໂລດ.
ເອີ ໄປຖ່າຍເລີຍແມ່.
ເບິ່ງດູນີ້ ມືອັດກ້ອງມັນເຫັນບໍ່? ອັດກ້ອງໄວ້.
ເອີ ບໍ່ເຫັນຊ້ຳລູກ ເຫັນແຕ່ມືລູກ ເຫັນແຕ່ມືເຈົ້າ ມືທາງຂ້າງນັ້ນນະ ຂ້າງພຸ້ນລູກ. ເອີ ເຫັນແລ້ວບໍ່ບາດນີ້? ເອີ ເຫັນແລ້ວ. ໂອ້ຍ ເພິ່ນຢາກຖ່າຍຄລິບ.
ຖ່າຍ ຍິງຂຶ້ນລູກ ຍິງຂຶ້ນເດີ. ໂອ້ ຜູ້ມືກ້ອງພີ່ນ້ອງ ມືກ້ອງນ້ອຍ ມືກ້ອງນ້ອຍ ນີ້ ໂອ້ ຍິງຂຶ້ນ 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 ຍັງບໍ່ເຫັນໜ້າຢູ່. <laughs> ໂອ້ ໂອ້ ມືກ້ອງນ້ອຍ. ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້ຍ ລູກກູ ມືກ້ອງສູ້ຊີວິດຂະໜາດ ມືກ້ອງ ຖ່າຍຖອຍຈົນຫງາຍຫຼັງ ມືກ້ອງນັ້ນ <laughs> ຖ່າຍຄລິບຖອຍຈົນຫງາຍຫຼັງທວນໂລດ. ອຸ້ຍ ໄດ້ແມ່ນຊາດເນາະ.